สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้เกษตรเมืองช้างจะพาท่านผู้ชมมาดูการทอด นะครับขนมดอกบัวนะครับ เป็นขนมยอดฮิตนะครับ ขนมโบราณเลยก็ว่าได้นะครับ อ่าอ่าการทำนะครับ เราต้องเตรียมแป้งนวดแป้งไว้นะครับ ไม่ใช่ว่าใครก็ทำได้นะครับ สูตรแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ บางคนทำแล้วมันไม่ขึ้นทอดไปก็ไม่ขึ้นนะครับ ฉะนั้นปัจจัยหลายอย่างนะครับสำคัญมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแป้งเรื่องความร้อนของกระทะนะครับ อ่า ก็แล้วแต่สูตรของแต่ละคนนะครับ บางคนทำไม่เป็นนะครับ ฉะนั้นวันนี้ก็จะ มาให้ดูการทอดนะครับ เนี่ยอันนี้กำลังขึ้นสวยเลยครับผมการทอดนะครับ ขนาดอยู่ที่เราเลยนะครับ อยากขายขนาดไหน อยากทำขนาดไหนก็อยู่ที่เรากำหนดเลยนะครับ จะกรอบไหม้แค่ไหนก็อยู่ที่เราทำเลยนะครับ ช่วงนี้เราก็จะเอาน้ำมันนะครับ เพื่อขึ้นไปข้างในนะครับ ส่วนตรงกลางนะครับ เราจะใช้ไม้ตะเกียบนะครับ จิ้มตรงกลางนะครับ เพราะว่ามันเป็นส่วนที่มันหนานะครับ บางทีความร้อนไม่ถึง นะครับขนมนี้เราจะไม่กลับนะครับ เราจะทอดด้านเดียวนะครับผม ส่วนข้างบนเราก็ใช้น้ำมันแบบนี้นะครับ สำหรับสีนะครับ ถ้าอยากเป็นสีเขียวก็แนะนำให้ใช้ใบเตยนะครับผม แต่ถ้าอยากเป็นสีธรรมชาตินี้ก็คือไม่ต้องใส่ใบเตยนะครับ เนี่ยเป็นขนมที่อร่อยนะครับ ขายได้ราคานะครับ จากนั้น อันนี้ก็คือสุกแล้วนะครับ เราก็ต้องมาสะเด็ดน้ำมันนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็วางแบบนี้ครับผมน่ากินมากแล้วครับ อร่อยนะครับ เรียกน้ำย่อยได้เลยนะครับ อ่าบางคนก็ทำได้อร่อยๆนะครับ อ่าแล้วครับทำชิ้นต่อไปนะครับ เนี่ยถ้าทำแล้วมันมันขึ้นมันก็เป็นแบบนี้เลยครับผมถ้าทำแป้งถูกถูกสูตรนะครับ มันก็จะฟูแบบนี้เลยนะครับ สวยงามนะครับ อ่าช่วงที่เราจุดน้ำมันใหม่ๆบางทีความร้อนยังไม่ถึงนะครับ มันอาจจะไม่เป็นก็ได้นะครับ อ่าฉะนั้นก็ต้องลองหลายๆรอบนะครับ แต่สำคัญที่แป้งนะครับ ถ้าสูตรแป้งไม่ถูกก็ไม่ได้นะครับ เนี่ยเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวเราก็จะจิ้มตรงกลางนะครับ เอา ตะเกียบนะครับ มาจิ้มให้แป้งมันสุกนะครับอ่าจิ้มแทงเข้าไปครับผม แบบนี้ตักน้ำมันราดนะแบบนี้ครับผม ราดราดเข้าไปนะครับ มันจะทำให้อ่าน้ำมันเข้าดีนะครับ เนี่ย ถ้าเราซื้อเขาบางทีค่อนข้างแพงนะครับ ชิ้นหนึ่งก็ห้าบาทนะครับ อ่าถ้าเราทำกินเองมีงานเทศกาลนะครับ ก็จะทำกินเองนะครับ แบบนี้อร่อยนะครับ ก็ดูไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเปิดเพลงให้ฟังนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งช่องเกษตรเมืองช้างนะครับผม